วันนี้จะสอนให้ทุกคนไม่จน สวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่น้อง ChampsChanneLs ผมแชมป์พีรพลคนตรงตรงคนพนันคงฟังจนเบื่อแล้วว่าไฟไหม้บ้านยังไม่ทรมานเท่าติดพนันแต่ดูนี่ละกันนักพนันที่โม้ว่าตัวเองเก่งพูดเสมอว่า 1 ถ้าคุมอารมณ์ไม่ได้คุณคุมเงินไม่ได้ 2. อย่าใช้ความรู้สึกแต่ให้ใช้ตัวเลข stat สถิติแต่กีฬามันลึกกว่านั้นฮะคุณอาจจะรู้วงนอกวงในใช้สถิติแต่อาจไม่มีวันเดาถูกเพราะการล็อกแอนล้มยังคงมีอยู่ ดูนี่แล้วกันครับวิลล่านี่ถล่มทีมแชมป์ลิเวอร์พูลไป7-2 7-2 ครับ โค้ชที่มีเงินพันล้านนักเตะมูลค่าหมื่นล้านไม่มีใครเดาถูกว่ามันจะออกมาแบบนี้ดังนั้นเรามันแค่คนอ่านเยอะฟังเยอะคุยเยอะจะไปรู้ได้ยังไงว่าจะต้องลงใคร และวิลล่าก็ยังคงร้อนแรงบุกไปล่อรองจ่าฝูงเลสเตอร์ถึงรังอีก 1-0 แต่พอชนะทั้งลิเวอร์เลสเตอร์กลับโดนลีดส์ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาบุกมาสอนบอล0-3 ก็ เขาบอกว่าตัวเลขสถิติไม่เคยหลอกใครเลสเตอร์แพ้วิลล่า0-1 แต่ลีดส์ดันชนะวิลล่า 3-0 มีล้านโปะล้านมีบ้านขายบ้านลีดส์ตาม theory ก็ควรจะเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ 4-0 อ่ะถ้าไม่ใช่ 4-0 ก็ชนะชัวร์ๆเห็นไหมตัวเลขมันไม่เคยหลอกใครจริงอ่ะเปล่า จิ้งจอกสยามในชุดน้ำเงิน1นาที57วิช็อกชิป 1-0 เกิดขึ้นไวตากล้องยังไม่รู้เกิดอะไร ผีน้อยออกบอลเร็วคริสเตียนฟุกส์วางยาวเข้าจุดเสียว เจมี่วาร์ดี้หลบโกลเหลือบขวาฮาวิบานสังหาร 19 นาทีต่อมาเลสเตอร์ขึ้นทางขวาวาร์ดี้โฉบโคงเซฟซ้ำ 2-0 ยูริไทลิมานส์กองกลางเบลเยี่ยม เปิดครึ่งหลังแค่2นาทีนกยุงขาวยังไม่ยอมยกธงขาวไล่มา1-2 และเกือบจะเป็น 2-2 โอ้โหยิงเข้าจุดนั้น คนเล่นบอลรู้ครับยิงไปโดนจุดนั้นมันยังยากกว่ายิงเข้าเองนะแม่นโคตร เหลือ15นาทีเลสเตอร์ขึ้นมาทีนี้ยกน้ำชาจิบชิวๆ3-1ครับโอ้โหช็อตเด็ดไม่ใช่คนยิงนะฮะคือเบอร์19เจงกิสอุนเดอร์ปีกจากตุรกีหรือเทอร์กีเขาบอกว่าถ้าเกิดชื่ออ่านยากเรียกเขาสั้นๆว่าเจงโกดูการจ่ายของเจงโก้ครับโอ้โหแล้ววาร์ดี้จบนี่เป็นลูกที่7นะฮะ ก่อนจบเกม2นาทีครับเลสเตอร์ได้จุดโทษยูริไทลิมานส์ตลอดชีวิต21ลูกเข้าถึง18 86% กับเลสเตอร์ยัง 100% แล้วก็ชัวร์ต่อไป ไทลิมานส์เหมา2เลสเตอร์บุกชนะ 4-1 ขึ้นเป็นที่2ตามลิเวอร์พูลแค่แต้มเดียว ส่วนเจมี่วาร์ดี้ก็ยังสร้างประวัติศาสตร์แซง4ตำนานแซงยังไงคริสเตียโนโรนัลโดตำนานแมนยู คนนี้ยิงไป 84 ลูกในลีกอังกฤษนะครับ เฟอร์นันโด โตเรสของลิเวอร์พูล 85 เดนิส เบอร์แคมป์ของปืนสงกรานต์อาร์เซนอล 87 และดิเดีย ดรอกบา ของเชล 104 แต่วาร์ดี้ โอ้โห ยิงไป110 แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ถึงอันดับที่ 20 คู่กับเอมิล เฮสกี้ตำนานเลสเตอร์ลิพูลพอดีเป๊ะ
จัดไป
แต่สุดท้ายชีวิตครับ แม้เลสเตอร์จะบุกชนะ 4-1 อย่างยิ่งใหญ่ก็ไม่การันตีว่านัดหน้าจะชนะไหมผลจะเป็นยังไงวาร์ดี้สุดซีดงี้ก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะยิงได้หรือไม่ นี่คือเหตุผลที่หลายคนหลงรักธรรมชาติแม้คุณจะยิ่งใหญ่ร่ำรวยโด่งดังแค่ไหนเมื่อคุณเห็นพลังความอลังของต้นไม้ทะเลแอนธรรมชาติ พวกเธอเตือนเราอยู่ว่า จริงๆแล้ว พวกเราอะ เล็ก แค่ไหน และพรุ่งนี้จัดหนักจัดไปช่อง 36 หนึ่งในโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดในฟุตบอลไทย บอกประเทศไทยเปลี่ยนอย่างเดียวไปบอลโลก งานศพบนรถต้องมี ทุกพฤหัส 23 นาฬิกาทาง PPTV HD ช่อง 36